สวัสดีครับ ร้าน Mammoth แบดมินตันนะฮะวันนี้ก็จะมาบอกลูกแบดดีๆ ที่ควรมีไว้ใช้ในก๊วนนะฮะ อันนี้เป็นลูกแบด training ครับ หลอดสีเทา training สำหรับมือใหม่นะ ผมแนะนำมือใหม่เลย ราคาอยู่ที่ 350 บาท ไม่แพงไม่แพง ผมข้ามตัวนี้ไปก่อนเพราะว่ามันถูก 350 บาท ซื้อไปไม่เสียดายตังค์แน่นอนฮะ ต่อไประดับก๊วนนะ ระดับก๊วนแบบมือใหม่ๆนะ ผมแนะนำสีน้ำเงิน สปิริตตัวนี้ราคาอยู่ที่ 550 บาท ซึ่งถือถูกกว่าลูกแบดยี่ห้ออื่นค่อนข้างเยอะ ถ้าระดับตีก๊วนนะ คุณดูขนดิ ตัวต่อไปรุ่น Professional อันเนี้ยก๊วนมือแข็งหน่อย เอาแบบแข็งๆหน่อยนะสีเทา หลอดละ600 บาทอะไม่แพง ไม่แพง นี่ฮะ ต่อไปสำหรับก๊วนแบบมือหนักหน่อยอาจจะเป็นนักกีฬาหน่อยนะ นี่ผมแนะนำตัวนี้ เป็นสีส้มราคา600 บาท รุ่นทัวร์นาเมนต์นะฮะ600 บาท นี่สำหรับนักกีฬาใช้ได้เลยนะ นักกีฬากวนจัดแข่งขันได้เลย อันนี้สำหรับระดับโลกนะ The Master ดูขนดิ ขนแข็งมาก หัวแข็งฮะ ตบหนักแน่นอน The Master นะ ก็ลูกแบดทั้งหมดเนี้ย ผลิตที่จีนนะฮะ แต่ packaging ที่ไทย แล้วมี QC ที่ไทย ลูกที่ไม่ผ่าน QC แล้วก็แยกคัดออก แยกคัดออก packaging เนี่ยก็ทำที่ไทยฮะ ใครสนใจลูกแบดนะฮะ ติดต่อได้ที่ร้าน Mammoth แบดมินตัน เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ข้างล่างเนาะ1ข้อดีของลูกแบดพวกนี้นะฮะ มีทั้ง speed 75 และ 76 2 นะฮะ ลูกแบดมีรับประกัน คุณตีแกว่ง ลูกไม่ได้คุณภาพ ลูกไม่ได้ QC ลูกพังง่ายตีไม่จบเกมคุณเคลมได้ เคลมหมายถึงยังไง ไม่ใช่เคลมเฮ้ยคุณเอาลูกเก่ามาแลก สมมติลูกเนี้ย50 บาท เคลมคุณซื้อในราคาใหม่เพิ่มอีกแค่25 บาท ไม่ใช่นะ เคลมนี่คือเคลม 100% นะ เคลม 100% ไม่ต้องเพิ่มเงิน มาเคลมได้ที่ร้าน Mammoth แบดมินตันเลยนะฮะ 3นี่เป็นลูกแบดคนไทยฮะ คือเราก็อุดหนุนคนจีนคนต่างประเทศมาเยอะแล้ว ถ้าอุดหนุนคนไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ผมคิดว่านะอย่างน้อยคือแม่งก็ลูกแบดคนไทยอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ย ลูกแบดคนไทยนะเว้ยคุณจะไม่อุดหนุนกันเหรอ หลังจากนี้ผมฝากด้วยลูกแบด5รุ่นนี้เป็นรุ่น Training Spirit Professional Tournament และ The Master ผมแนะนำ5รุ่นนี้ มือใหม่ กวนระดับล่างๆ กวนระดับกลาง กวนระดับสูง แล้วก็ระดับแข่งขันนะ ผมแนะนำ5ตัวนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรอีก เดี๋ยวมาบอกกัน